ที่เราแบบไปเล่นมาทุกวัน แล้วก็ซื้อตัวนี้หลายครั้ง ก็วันนี้นะคะ จะมาโชว์แบบตัวละครเท่ๆ เพิ่งเจอตั้งแต่วันนี้เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดู ตัวแรกก็คือ อุ้ย เดี๋ยวเพิ่งเจอชั้นที่ 6 ตัวนี้ก็เจอชั้นที่ 7 ถึงชั้นที่ 8 นี่แหละ ไม่รู้ว่าชั้นอะไรนะ ลืม ส่วนตัวสุดท้ายมั้งก็ไม่รู้ คือตัวนี้ น่ารักมาก เราชอบหมาด้วยไง แบบเจอสเปาอะ ตอนตายอะ เจอสเปาอะ เจอสเปาวิ่งไล่เพื่อนอยู่อะ โห อดได้เลย ก็จะได้เจอซะหน่อย โอ้โห เอาใครเนี่ย งงแฮะ กุ้งกุ้ง เอ้ย หิวข้าว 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 มึงยังเด็กข้าว นี่เนี่ย เหยียบอาหารได้หมดเลย เดี๋ยวก็จะไปลงในวิดีโอ YouTube นี่แหละ แต่หลังจากนี้ไปก็ต้องไปเรียนพิเศษแล้ว วันนี้นะเราจะมาขโมยของแนนนี่กัน ไม่รู้คือ ไม่บอกนะคืออะไร ที่ไอเทมที่เก็บได้ไม่ใช่แบบเนี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ มันไม่ใช่โต๊ะนี้ โต๊ะนี้ ให้ทายว่าเราชอบกินอะไรมากที่สุดในโต๊ะ ช็อกโกแลตกับป๊อปไง ป๊อปของป๊อปปี้ ชอบมาก แล้ว Lost Twisted ตัวที่เราชอบที่สุดก็คือตัวนี้ คือตัวละครที่แบบโคตรสูงเลย สูงเท่าเปรตอะ แค่แป๊บเดียวนี่ก็มาเป็นขโยงแล้ว โอ้โห แล้วก็คอนนี่ด้วย คอนนี่ชอบมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพื่อน มึงไปติดอยู่บนนั้นได้ไง แล้วตัวที่กูเกลียดที่สุดก็คือไอ้ตัวนี้ แม่งวิ่งไล่โคตรยาว แล้วก็ตัวนี้ด้วย ไอ้ทูเดลคำแปลของมันก็คือไอ้หนังคังคก เออ เหมือนเป๊ะเลย ตอนวิ่งนี่ตกใจหมด ตอนหลังนี่แบบขนลุกเลยไอ้นี่ด้วย กูโคตรเกลียดอะดูด้านหลังมาเจ ตอนนั้นอะที่กูกำลังแบบเดินเดินเล่นอยู่อะอยู่ดีๆมันก็พุ่งเข้ามาใส่เลยอีเป็ดเอ้ย ตัวนี้ด้วยขโมยเทปอีเด็กขโมยเทป โคตรเกลียด อันนี้บักเทนไม่เอา อันนี้จีจี้เออ ก็ได้อยู่แหละ แต่เจอยากไง ช่วงนี้มันคือเอสโตอยู่ ช่วงนี้มันเป็นของเอสโตอยู่ แล้วเพื่อน เพื่อนแล้วมึงไปติดอยู่บนนั้นได้ไง เอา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 คอคอเอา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 อันนี้สูงกว่าปกตินะเพื่อนนี่มึงชักดิ้นชักงอทำไมเนี่ย ขอเลือกตัวที่วิ่งไล่ตามทันก่อนไอ้ยี่มึงทำไง เคยเจอในแมปเคยเจอในด่านนี้แบบ เจออะเป็นโคตรดีอะเจอกับเราอะเพราะเราชอบถ่ายคลิปแดนดี้ด้วยไงแบบไม่เคยถ่ายลงมาก่อนเลย ช่วงเนี้ยเป็นวันที่เรียนพิเศษอย่างยาว ก็เลยไม่ได้มีเวลามาลงคลิป แต่ช่วงนี้อาจจะเร็วหน่อยนะเพราะวันนี้ไม่รู้ว่าต้องไปลาหรือเปล่า แล้วต้องไปเรียนพิเศษด้วย แล้วเรานั้นไม่อยากไปด้วยอยากถ่ายคลิปอยู่บ้าน แต่เรียนพิเศษก็ดีนะ ก็ไม่แย่ แต่ตอนเกลียดอะโคตรเกลียดเลย สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดยะตา มันจะเชิญเพื่อหาพ่อมึงอะเออ